ครับก็มาดูข้อที่ 43 นะครับ ระดับเสียงในโรงงานแห่งหนึ่งมีค่า 80 เดซิเบล คนงานผู้หนึ่งใส่หูฟังครอบหู ซึ่งสามารถลดระดับเสียง ลงเหลือ 70 เดซิเบล เครื่องดังกล่าวลดความเข้มเสียงลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้เราก็มาดู วิธี ทำนะครับ ก็เริ่มจากโจทย์ของเรานะครับ กำหนดมาให้นะครับ อันแรกนะครับก็คือ ตัวของ ระดับเสียงนะครับ ตัวของ เบต้านะครับ ตัวนี้เบต้า1นะครับ เท่ากับ 80 เดซิเบลนะครับ จากนั้นเขาใส่ ที่ครอบหูนะครับ ลดระดับเสียงลดลงมานะครับ ก็คือเบต้า2นะครับ ลดลงมาเหลือ 70 เดซิเบลนะครับ ทีนี้ เขาอยากทราบว่า ความเข้มเสียงลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเราจะกำหนดให้ ความเข้มเสียงตรงนี้นะครับ ถ้าเริ่มต้นนะครับ I1 ของเรานะครับ เรากำหนดให้เท่ากับ 100 นะครับ เรากำหนดให้เท่ากับ 100 นะครับ ทีนี้ เราจะหา I2 นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ ข้อนี้หา I2 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือความเข้มเสียงเปอร์เซ็นต์ที่มันลดลงมานะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะหาจากนะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ เบต้า2ลบด้วยเบต้า1นะครับ เท่ากับ 10 ล็อก i 2ส่วนด้วย i 1นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือ เบต้า2ก็คือ 70 นะครับ ลบด้วยเบต้า1ก็คือ 80 นะครับ จะเท่ากับ 10 นะครับ 10 ล็อก i 2นะครับ ตัวนี้ให้หานะครับ ส่วนด้วย i 1ก็คือ 100 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คำนวณครับ ตรงนี้ 70 ลบด้วย 80 นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือลบ 10 นะครับ จะเหลือลบ 10 นะครับ เราก็จะเขียนลงมาได้นะครับ ก็คือลบ 10 เท่ากับ 10 ล็อก i 2ส่วนด้วย 100 นะครับ จากนั้นเราก็จะนำ10 นะครับ มาตัดทั้งสองข้างออกเลยนะครับ โดยฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ 1 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 1 นะครับ เราก็จะได้นะครับก็คือ ลบ 1 เท่ากับ ล็อก ก็ 1 ฝั่งนี้หายไปเลยนะครับ ก็ล็อก i 2ส่วนด้วย 100 นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ ลบ 1 ให้อยู่ในรูปของล็อกนะครับ ซึ่งลบ 1 นะครับลบ 1 ซึ่งลบ1นะครับ มีค่าเท่ากับ ล็อก 10กำลังลบ1นะครับ ตรงนี้เราจะแทนค่าเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เป็น ล็อก 10กำลังลบ1นะครับ เท่ากับ ล็อก i 2ส่วนด้วย100นะครับ จากนั้นเราก็ตัดล็อกได้เลยนะครับ ตัดล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือเป็น 10กำลังลบ1เท่ากับ i 2ส่วนด้วย100นะครับ ตรงนี้ เราก็จะย้ายข้างนะครับ เพื่อหา i 2นะครับ เราก็จะได้ i 2เท่ากับ 100 คูณอยู่กับ 10กำลังลบ1นะครับ ตรงนี้ 10กำลังลบ1นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเลื่อนจุดให้มันเลยนะครับเข้าไปเลื่อนไป1นะครับ ก็จะเหลือ10นะครับ ตรงนี้ก็จะหายนะครับ ฉะนั้น i ของเราก็คือ เท่ากับ10นะครับ i 2ตรงนี้นะครับได้เท่ากับ10นะครับ แสดงว่า ในช่วงที่2นะครับ ช่วงที่เขาใส่หูฟังนะครับ มันลดลงไปแค่ 10% นะครับ ฉะนั้นแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่ เราลดลงไปนะครับ เราจะเอา ความเข้มเสียงนะครับ ที่ ลดลงนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 100 นะครับ ตอนแรกมา 100 นะครับ ลบไป 10 นะครับ ฉะนั้น ความเข้มเสียงที่ลดลงไปก็คือ 90% นะครับ ตรงนี้ ข้อที่ 43 ตอบ 90% นะครับ ตอบข้อที่ 3 ครับ